สวัสดีค่ะทุกท่าน ล่าสุดนะคะ อยากจะสรุปนะคะ ล่าสุดของการ ได้รับวัคซีน แล้วก็ยาที่มีในการรักษาโรคโควิดนะคะ เป็นภาษาชาวบ้านนะคะ เข้าใจง่ายๆ ไปอ่านเจอที่เพจ Facebook คุณทะเกิงสมทรัพย์นะคะ เขียนไว้แบบง่ายมากๆนะคะ ไม่ได้มีศัพท์แพทย์เลย ขอมาแชร์นะคะ ท่านเขียนไว้ว่าก่อนจะได้รับวัคซีนก็เครียดกันตามสมควร แม้จะใช้เวลาปีกว่าๆถึงจะได้วัคซีนเข็มแรกและเข็มที่2ก็ต้องตั้งการ์ดสูงไว้ตลอด จากวันที่โลกและไทยขาดแคลนอาวุธต่อสู้กับโควิด มาถึงวันนี้เรามีความหวังจริงๆ 1. วัคซีนที่เคยขาดแคลน วันนี้พอจะพูดให้มั่นใจว่าเรามีเหลือเฟือ ฉีดกันวันละเกินครึ่งล้าน เกือบล้านในบางวัน 2. อีกไม่นานเราก็จะได้รับวัคซีนครบตามเป้าหมาย 3. ในช่วงการระบาดรอบที่ 4 ปั่นป่วน หวาดกลัววิตกกังวลทั่วประเทศ แต่เราก็ฝ่าฟันกันมาได้ แม้จะติดกันมากเสียชีวิตกันน่ากลัว แม้จะไม่เท่าที่อื่นๆอีกมาก 4. วัคซีนที่หลากหลายทยอยเข้ามาให้ฉีดกันคึกคัก 5. ยารักษาโรคมีมากมาย 6. ฟาวิพิราเวีย รักษาคนป่วยในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามกันวันละเกือบล้านเม็ด 7. ฟ้าทลายโจรใช้กันในหมู่ประชาชนทั่วไป ยับยั้งอาการรุนแรงและบรรเทาโควิดได้ 8. ยาจีนหลินหัวชิงเหวิน ก็ใช้ได้จนเป็นที่พอใจ เจอโควิดก็ซัดไป 4-5 กล่องก็รอดตาย 9. หน้ากากและการรักษาระยะห่างวิธีแบบธรรมชาติ ก็พอจะรักษาตัวรอดได้จากทุกสายพันธุ์ 10. ถ้าไม่วิตกกังวลกับข่าวรายวันมากนัก เราก็พอรับมือได้อย่างสบายใจ เพราะมีวิชาสวมหน้ากากรักษาระยะห่าง ล้างมือไว้ป้องกัน และมีตัวยาดีๆ คอยยับยั้งโควิด 11. และยิ่งได้รับวัคซีนไม่ว่าจะเข็มแรกหรือเข็ม2 จะยี่ห้ออะไรก็ตาม เราสบายใจมากขึ้น และ 12 ทีนี้ก็เข้าสู่สภาวะทำมาหากินกัน และคอยดูแลคนใกล้ชิดที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ให้รีบได้รับวัคซีนและป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ เพราะเสี่ยงกว่าคนอื่น ถ้าไม่มีไวรัสกลายพันธุ์ตัวใหม่ที่มันร้ายแรงจริงๆ เราอย่าไปกังวล ส่วนพวกชอบสร้างความหวาดวิตกกังวลให้ชาวบ้านนั้น ก็ไปห้ามมันไม่ได้ ถ้าได้ยินพวกหิวแสงออกมาตะโกนให้คนเครียด ก็ให้ร้องเพลง Let It Be ของ The Beatles แปลเป็นไทยว่าช่างหัวมัน ขอขอบคุณข้อเขียนดีๆจาก Facebook คุณทะเกิงสมทรัพย์ค่ะ